สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับผม กับช่อง YouTube ร้านถูกดีมีมาตรฐานครับ ถึงเวลาปิดร้านแล้วครับ วันนี้รับหน้าที่ ดูแลร้านถูกดีธีรทรการค้าของเรา โดยน้องโดนัทครับ แล้วก็หน้าคนโน้นครับ เป็นน้องจ๊ะเอครับที่หลังจากเลิกเรียนมาก็มาเปลี่ยนกะครับทำงานช่วยช่วงจะปิดร้านครับเนาะ พาร์ทไทม์ครับเนาะมีแต่ลูกหลานมาช่วยกันครับ วันนี้พวกเราก็จะมาอัปเดตครับ ร้านถูกดีมีมาตรฐานธีรทรการค้าของพวกเราตั้งอยู่ที่บ้านนุนแดงตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ถูกดีมีมาตรฐานครับหลังจากที่ห่างหายไปหลายวันครับเนาะช่วงนี้เราทำคลิปไม่ค่อยถี่เท่าไหร่ทำคลิปกันห่างๆหน่อย วันนี้วันพฤหัสครับที่สิบสอง วันนี้สินค้ามาลง ก็ได้มาเยอะพอสมควรครับ แล้วก็สินค้าที่ตอนนี้มาอ่ารู้สึกว่าจะมาไม่ขาดเท่าไหร่ครับสินค้าที่เคยขาดก็คือประเภทเรื่องของอ่าน้ำมันพืชครับแต่ช่วงนี้ก็มามาเยอะครับมาเยอะถือว่าเราไม่ขาดเลยครับร้านพวกเรามีน้ำมันพืชขายตลอดครับเนาะก็เลยครับพามาอัปเดตยอดขายของวันนี้ฮะแล้วก็จะอัปเดตยอดขายสิบเอ็ดวันที่ผ่านมาพวกเราได้กำไรเท่าไหร่และยอดขายได้เท่าไหร่กันแล้วกันเนาะพอหลังๆจากทุกทุกวันมาพวกเราก็ขายเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาททุกๆวันก็วันนี้น่าจะถึงหรือเปล่าก็ยังไม่ได้ดูกันนะครับเนาะก็เรื่องของข้อมูลของถูกดีมีมาตรฐานก็ไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากเดิมเท่าไหร่ครับแต่เราก็อยากให้เห็นบรรยากาศของพวกเราเห็นพนักงานขายของเราครับสาวสวยครับผมนี่ฮะโนดัสแล้วก็จ๊ะเอครับเนาะจิ๊บจิ๊บนี่คือออกกะไปแล้วครับเนาะนี่ให้มาดูกันว่ายอดขายพวกเราเท่าไหร่นี่ฮะตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงเรื่องของสินค้าที่มาเรื่อยครับมีขนมเข้ามาตรงนี้ครับน่าจะเป็นสินค้าลดราคานะครับเนาะตรงนี้สินค้าราคาพิเศษกันครับเนาะตรงนี้ครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นสินค้าขายดีครับเนาะเปลี่ยนแปลงเสมอครับตรงนี้เนี่ยมีน้ำอัดลมมาอยู่ตรงนี้ครับเป็นสินค้าลดราคาแน่นอนนะครับเนาะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ถูกดีสองท่านครับมาดูแลพวกเราก็มาจัดร้านให้พวกเราใหม่ก็จะดูดูดีขึ้นมาหน่อยเนาะและสินค้าที่ขายดีมากมายก็คือเรื่องของขนมปังมาเท่าไหร่ก็ไม่เหลือไม่เคยครบรอบของยอดที่หรือว่าดีลรอบดีลที่มานะเพราะว่าเข้ามาวันเสาร์ครับจะหมดก่อนแน่นอนครับผมเนาะเนี่ยให้ดูสินค้าของพวกเราครับที่จัดเรียงอย่างสะอาดสะอ้านครับร้านเราถือว่าสะอาดครับจัดแล้วก็ถูเช็ดถูสะอาดตลอดเวลาเนาะนี่ฮะให้ดูช่องนี้เนาะแล้วก็ให้ดูเรื่องของน้ำมันพืชครับ นี่ฮะที่เต็มชั้นเลยครับมีมรกตลีลากุ๊กทับทิมครับผมนี่ฮะมีเต็มชั้นเลย ดูสวยงาม อันนั้นน้ำมันพืชที่ขายดีไหม ฮะ
ได้ดีค่ะขายดี
ขายดีใช่ไหม ออกกล้องนะครับพูดเพราะหน่อยขายดีค่ะ
ขายดีค่ะ
เออขายดีค่ะสินค้า
น้ำมันดี
อ่านี่ฮะวันนี้ก็มาอัปเดตยอดขายกัน
น้ำมันนี่เอง
นะ อ่ะมาคุยเรื่องยอดขายกันดีกว่าครับวันนี้พวกเราขายได้อ่าเอาดูยอดนี้ดีกว่าดูยอด อ่าเราขายจากตั้งแต่วันที่หนึ่งถึง สิบสองแต่ตัดยอดอยู่ที่สิบเอ็ดเนาะสิบเอ็ดวันพวกเราขายได้กี่บาทครับ
อันนี้ยอดเมื่อวาน
โอ้เดี๋ยวงั้นอัปเดตยอดเมื่อวานเนาะ ยอดวันที่สิบเอ็ดครับพวกเราขายได้ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาทครับนี่ฮะถือว่าใช้ได้เลยครับผม
วันนี้ได้นิดเดียว
วันนี้ได้ไม่เยอะฮะวันนี้วันนี้ได้ไม่ถึงหมื่นครับ วันนี้ได้อยู่ที่ไม่ถึงหมื่นเนาะ อ่ะครับเดี๋ยวมาดูยอดตรงนี้กันครับสิบสองวันแต่อัปเดตอยู่ที่สิบเอ็ดวันครับเนาะเราขายมาสิบเอ็ดวันยอดขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันเจ็ดร้อยห้า เฮ้ย
สี่หมื่น
เอ่อหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันครับห้าร้อยหกสิบห้าบาทครับ ยอดกำไรที่ยังไม่หักปันผลอยู่ที่ หมื่นแปดพัน
บวกนั้นนี่คืออะไร
ครับ หมื่นแปดพัน ก็ถือว่าโอเคครับเนาะ
นั่นเอาอะไรก็บอก
ถือว่าโอเค ใช้ได้ครับเพราะร้านเราได้แค่นี้เราพูดแค่นี้ครับผมเราบอกใช้ได้ครับเพราะเราขายได้น้อย ฮะวันนี้เราขายได้อยู่ที่ อันนี้บวกนู่นยังยิงเลย
ยังยัง
ยังไม่ยิงเลยไม่ถึงหมื่นเนาะ ไม่ไม่ยิงเลยเหรอ
บอกว่า
พรุ่งนี้ พูดภาษาสวยเขาจะรู้ได้ไงเนาะออก YouTube ทั้งประเทศไทย วันนี้ยอดขายเราอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยสิบ บาทครับ อ่าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสักบาทเลยครับไม่มีเลยครับเงินสดล้วนๆครับ วันนี้ก็ถือว่า ได้พอสมควร ช่วงนี้พวกเราก็จะจะรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องของยอดจะแตะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กว่าแล้วก็ไม่ถึงหมื่นก็เกือบเกือบหมื่นก็ สรุปยอดไปหรือว่า เฉลี่ยไปก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ต่อวันครับยอดขาย หนึ่งหมื่น บาทต่อวันก็สิบเอ็ดวันเราได้กำไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ก็ถือว่าโอเค ถ้าอุ้ยสิบเอ็ดวันเนาะ ถ้าคูณสามล่ะ สามสิบเท่าไหร่ หมื่นแปดก็ห้าหมื่นกว่าบาทใช่ไหม ถึงไหม โดยเฉลี่ยใช่ไหม ถ้ายอดยังคงเดิมอย่างนี้ฮะเพราะว่าสิบเอ็ดวันเราได้ หมื่นแปดพัน ยี่สิบวันก็ สามหมื่นหกพัน อ่า สามหมื่นหกพัน สามหมื่นหกพัน สามสิบวันก็ไปอีก หมื่นแปดพัน ขออภัย ก็อยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าบาทครับโอ้โหถือว่าใช้ได้ครับถ้ายังทำยอดได้อยู่ประมาณนี้กันเนาะถือว่าโอเคนะฮะถ้าได้ยอดประมาณนี้ครับ ถ้ายอดเราได้อยู่ที่เดือนนี้ขอ ขอให้ได้กำไรเพิ่มเพิ่มขึ้นครับเพราะว่าเราขายมาสามเดือนนี่กำไรเราเพิ่มขึ้นทุกๆเดือนครับจากเดือนที่กุมภา มีนาเมษาครับอ่าขอดูพฤษภาครับว่ายอดจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าครับผมเนาะ วันนี้ก็มาคุยครับอ่าเราก็มากะเตรียม คุยถึงเบื้องอนาคตว่ายอดของเราจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าแต่ถ้ามอง ตรงนี้หรือว่ามองยอดตรงนี้ ก็ถือว่าน่าจะได้ครับเพราะว่าสิบเอ็ดวันพวกเราได้ไปที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วครับเนาะสิบเอ็ดวัน หนึ่งหมื่นแปดพัน ก็ยังถือว่า ถ้าสามสิบวันก็น่าจะ ห้าหมื่น กว่าบาทครับเนาะ ห้าหมื่น ที่พูดผิดหรือเปล่าเนาะสาม แปด แปด สาม อ่า ครับโดยเฉลี่ยครับน่าจะใช่ครับโดยเฉลี่ยน่าจะได้ครับเนาะ นี่ฮะ ถือว่าร้านชนบทอย่างพวกเราขายได้ยอดแตะหมื่นกว่าบาทหรือโดยเฉลี่ยหมื่นบาทต่อวันนี่ ผมว่าได้เยอะพอสมควรครับเนาะ ได้เยอะพอสมควรแล้วก็เรื่องของสินค้าข้างนอกที่เราขายได้ก็ประเภทพวกไข่พวก สินค้าของสดแล้วก็เรื่องของน้ำแข็งครับเนาะพวกเราจะได้ขายได้เพิ่มเติมนี่ ผมว่าเนาะถ้าขนาดนี้ขายสองผัวเมียถ้าสู้กันจริงๆแล้วมีร้านข้างนอกด้วยนี่ เดือนเป็นแสนเลยนะครับเนาะ แล้วก็พูดไปครับเผื่อเป็นแนวทางให้น้องๆหรือพี่ๆน้องๆเพื่อนๆของพวกเราที่อยากทำร้านค้าแล้วก็เป็นร้านที่มีระบบบริหารจัดการอย่างดียิ่งก็คือเนี่ยแนะนำถูกดีมีมาตรฐานครับ ขอแนะนำถูกดีมีมาตรฐานครับนะฮะเราไม่ใช่ว่าจะขายถูกดีอย่างเดียว ถ้าเราขายถูกดีแล้วรู้จักพลิกแพงหรือ หาอะไรมาเพิ่มเติมเพิ่มเสริมเข้าไปพวกเราจะได้กำไรไม่ใช่น้อยครับเนาะ แต่ขอออกตัวครับร้านของผมนี่ก็คือว่าพวกเราก็ทำขึ้นมา สร้างขึ้นมาให้หลานๆได้ทำมีงานทำได้ขายตรงนี้ไปด้วยเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาขายเองครับเนาะเพราะเรามีกิจการอย่างอื่นทำอยู่ด้วยครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของกิจการของพวกเราให้พนักงานได้ได้มีงานทำเนาะได้ดูแลครอบครัวอยู่ด้วยกันเนาะลูกๆหลานๆ ใกล้ๆบ้านใกล้เรือนเคียงก็ได้มาค้าขายกันเด็กนักเรียนอย่างน้องจ๊ะเอก็จะได้ทำงานตรงนี้จนเรียนจบแน่นอนครับเนาะได้ทำงานนะ น้องจ๊ะเอก็มาทำงานก็ถือว่าเป็น นักเรียนหรือเป็น ตัวอย่างที่ดีๆสำหรับ น้องๆหลายๆท่านครับที่ เนาะต้องสู้ชีวิตครับ ไปเรียนมาแล้วเลิกเรียนก็ มาช่วยขายของครับนะฮะ คิดเป็นชั่วโมงไปนะให้ได้มีค่าน้ำมัน ค่ากับข้าวไปเรียนหนังสือแบ่งเบาภาระให้คุณพ่อคุณแม่ครับเนาะนี่ฮะ ฝึกฝนไปในตัวด้วยครับนะฮะ เราก็พูดไปเรื่อยเปื่อยครับว่าหันไปทางไหนก็เจอก็คุยนะฮะ อย่างคนนี้น้องโดนัทครับก็จบแล้วครับจบปริญญาตรีแต่ยังไม่ได้ไปไหนครับก็มาช่วยคุณน้าขายของไปก่อนเนาะ อยู่ช่วยขายไปก่อน อ่าคงได้เติบโตไปทำหน้าที่ของตัวเอง ในช่วงนี้ก็มาดูแลร้านช่วยกัน แบ่งเบาแบ่งปัน นะ เป็นธุรกิจที่เราทำขึ้นมาแล้ว อ่า พี่น้องพวกเราหรือญาติญาติได้มาทำงานมีอาชีพร่วมกันครับ อ่าเราสร้างอาชีพไปด้วยกันเนาะ อ่าเหมือนการส่งเสียลูกหลานให้เรียนจบได้อย่างสบายครับเนี่ย โดยการมาใช้ อ่าแรงนะฮะใช้ เรียกว่ามารับจ้างเนาะมารับจ้างดีกว่ามารับจ้างมาใช้แรงบริหารจัดการ แล้วก็มีค่าตอบแทนให้กับลูกหลานเพื่อที่จะ นำไปเป็นทุนการศึกษาของตัวเองนะฮะเป็นค่าใช้จ่ายครอบครัว <laughs> พูดไปเรื่อยเปื่อยครับทีนี้เอาไปแล้วครับ เข้าสู่แนวไหนก็ไม่รู้นี่ฮะ ก็อยากฝากครับท่านใดที่สนใจทำร้านค้าก็แนะนำถูกดีมีมาตรฐานครับ ถูกดีมีมาตรฐานมีอะไรดีๆให้เราหลายๆอย่างมีอะไรดีมากๆสำหรับพวกเราเนาะ นี่ไม่ใช่ว่าทำถูกดีแล้วจะหวังแต่ผลกำไรอย่างเดียวเรามองถึงหลายๆอย่างครับเนี่ยได้ทั้งคนใกล้เคียงญาติพี่น้องได้ทำงานด้วย ชุมชนพวกเราก็ได้สินค้าราคาถูกไปด้วยครับเนาะสินค้าราคาสินค้าที่ได้มาตรฐานสินค้าราคาถูกครับนะฮะ ก็มาเล่ามาคุยเนาะ คำไหนที่พูดไม่ถูกใจหรือพูดออกไป วกไปวนมาก็ต้องขออภัยครับบางทีพวกเราทำแบบคลิปแบบ ถือกล้องขึ้นมาก็คุยเลยหันไปทางไหนก็คุยไปทางนั้นครับเรื่อยเปื่อยไปครับเนาะนะฮะอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับ พี่ๆน้องๆหลายๆคนหรือเพื่อนๆหลายๆคนที่อยากทำร้านถูกดีหรือทำการค้าขายครับเนาะนะฮะ ก็เคยนั่งคุยกับ ภรรยาครับบอกว่าถ้าพวกเราทำกันเองสองคนเนี่ยสนุกเลยครับเนาะเดือนเป็นแสนแน่นอน นะว่าเราขายสาขาร้านขายร้านที่สองร้านที่สามได้ ผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ ถูกดีมีมาตรฐานสามารถที่จะดึงดูดลูกค้า ชุมชนใกล้เคียงได้มาเยอะครับเนาะแล้วก็หนุ่มสาวก็อยากมาเพราะว่าเนี่ยสินค้าเรามีทุกชนิดครับครีมมีทุกยี่ห้อครับเนาะไม่ต้องเข้าไปถึงเมืองไม่ต้องเข้าไปถึงในตัวเมืองครับถูกดีมาตรฐานจัดมาทุกอย่าง นะฮะ มีทุกอย่างจริงๆเนาะ นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับผมเนาะธีรทรการค้ากับคลิปนี้ที่พูดไม่ได้หยุด ไม่ได้หายใจเลยครับคุยตลอดเวลา อ่า คลิปหนึ่งสิบห้านาทีสิบนาทีนี่คุยไม่หยุดไม่หย่อนเลย ถือว่านานๆคุยที ก็ไม่รู้จะสร้างคอนเทนต์อะไรครับเนาะแต่ให้เห็นบรรยากาศทุกๆวันเนาะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมร้านพวกเราขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาพี่ๆน้องๆที่เข้ามาชม YouTube ของพวกเราครับเนาะแล้วก็ทุกคอมเมนต์ผมขอขอบคุณจากใจจริงครับเนาะอ่าเราไม่มีปัญหาแล้วครับก็ขอให้คอมเมนต์แบบสุภาพครับเนาะแลกเปลี่ยนเรียนรู้เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันเนาะอ่าบางทีคลิปเราอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กันหลายๆท่านนะฮะเห็นของจริงไม่อวยอะไรมากมายแต่ว่าถูกดีดีจริงเนาะเราไม่ได้อวยครับแต่พูดจริงจากความรู้สึกของพวกเราดีจริงครับที่ให้โอกาสพวกเราได้มาเปิดร้านและมีสินค้ามากมายให้บริการชุมชนพวกเรานะฮะจะมีรายได้หลายๆภาคหลายๆอย่างอ่าไม่ได้ว่าทำถูกดีขึ้นมาแล้วได้คนเดียวได้หลายๆคนเนาะ นะฮะ คลิปนี้ก็ปิดร้านแล้วครับนี่ฮะน้องโดนัทจะกลับบ้านแล้วครับเนาะวันนี้ก็น่าจะเหน็ดเหนื่อยเพราะว่าวันนี้สินค้าเรามาลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
เออเหนื่อยอ่ะน้องโดนัทว่าเหนื่อยครับพักผ่อนได้แล้วครับเนาะคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม